แม่คะ เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไปวิ่งออกกำลังกายกันไหม
ฉันไม่ไป ฉันอยากนั่งจิบกาแฟมากกว่า และดูสภาพฉันตอนนี้สิเนี่ยฉันไม่อยากพบใครทั้งนั้นน่ะ
เอ้ยไปแอร์ออกกำลังกายกัน แม่ไปด้วยเหรอ
โอ๊ยอะไร
คุณนายไล่จุด ขอโทษครับแม่ผมใจไปนิดนึง
ต้องหาทางเอามือถือเจ้าบอสมาดูให้ได้ว่ามันโทรหาใครอ๋อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปด้วย
อ้าว
ทำไมอ่ะก็แม่อยากออกกำลังกายอ่ะจะได้ไปสำรวจหมู่บ้านนี้ว่ามันน่าอยู่ยังไงเวลาเดินไปไหนเนี่ยจะได้ไม่หลง
ดีค่ะ ได้สำรวจหมู่บ้านด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย งั้นไปกันเลย
ไป
โอ๊ยพวกแกจะวิ่งเร็วทำไมเนี่ยรอแม่ด้วยสิ นี่จะวิ่งกันไวทำไม รอด้วย โอ๊ย โอ๊ยทำสวนซะว่างเลยแบบเนี้ย เดินรอบเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ยเฮ้ยคนสวนที่ไหนจะมาทำสวนให้สวยได้ทุกวี่ทุกวันโอ้ยอีกแป๊บเดียวต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาเหี่ยวแห้งตายหมดแล้วเฮ้ย <laughs> นินทาระยะประชิดเลย อืม ว้าว ว้าวสวนผักอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ยน่าเด็ดเอาไปทำอาหารที่บ้านอุ้ยไม่ได้สิ เราจะมาเพลิดเพลินกับธรรมชาติสวนผักนี้ไม่ได้ เราต้องจัดการเจ้าบอสแล้วก็พายายแอร์กลับบ้าน อืม เชอะ ทำเป็นห่วงใยลับหลังเนี่ยจะดูแลกันดีแบบนี้หรือเปล่า แต่ที่นี่ก็เหมาะนะในการที่จะสร้างสถานการณ์เราต้องสร้างความวุ่นวายเยอะๆ แล้วก็จัดการเจ้าบอสแล้วก็เอาโทรศัพท์มันมาเช็คแค่นี้ก็เรียบร้อย
แม่คะ
ว้าย
ไหวไหมคะ
ไหว
ถ้าแม่ไม่ไหวบอกหนูนะเดี๋ยวหนูจะได้พากลับบ้าน
เออแม่ไหวอยู่แล้วหนูไปก่อนได้เลยเดี๋ยวแม่ตามไป
โอเคค่ะ ไป
จะหากิ่งไม้หรือว่าหลุมบ่อหรือแมลงอะไรมาสร้างสถานการณ์นี่มันไม่มีเลยหรือไงเนี่ยฮะ อืมเจ้านี่กันแล้วกัน โอ๊ย
หมดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
แม่ แม่แม่เป็นไรคะ
โอ๊ย
คุณลูกบ้านคะ มีอะไรช่วยไหมคะ
เออแม่ เป็นอะไรปะคะ
คือก็ ตอนที่แม่เดินน่ะพื้นมันไม่เท่ากันน่ะแม่ก็เลยขาพลิกลงไปอ่ะ มีลูกเต้าก็ไม่ดูแลนี่อีลูกเขยนี่ตัวดีเลยไม่เอาใจใส่เลยนี่คุณดูแลหมู่บ้านยังไงเนี่ยฮะนี่ถ้าฉันขาแพลงแล้วเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะทำยังไง
เอ่อ ขอโทษนะคะคุณลูกบ้านไม่ทราบว่าคุณลูกบ้านเนี่ยสะดุดล้มหลุมตรงไหนอะคะเพราะดูจากบริเวณนี้เนี่ยไม่มีหลุมมีบ่อเลยนะคะ
เออ ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหลุมหรือว่าพื้นที่ทางสัญจรชำรุดเนี่ยทางทีมนิติของเราจะรีบแจ้งซ่อมอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ งั้นเอาเป็นว่าดิฉันขอพาคุณลูกบ้านเนี่ยไปปฐมพยาบาลที่คลับเฮาส์ก่อนดีกว่าค่ะจะได้ดูอาการเบื้องต้นแล้วก็ปฐมพยาบาลด้วยค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ทางนี้ค่ะ
แอร์ ลูกก็คิดจะอยู่ที่นี่จริงๆหรอ ดูสิแม่แค่มาเดินเล่นแป๊บเดียวก็ล้มจนเจ็บแล้วเนี่ย หมู่บ้านเนี้ยมันดีกว่าบ้านเราตรงไหนแล้วลูกกลับไปอยู่กับแม่นะ
อ่า ครับ ตรงนี้เจ็บมากไหมคะเนี่ย
อืมก็เจ็บอยู่อ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่บอสพี่บอส
อ่ะ
แม่ครับ
มาพอดี
แม่ว่าที่นี่สวยไหม
ก็สวยดีนะเอ้ยทำไมมีอะไร
ผมจะถามแม่ว่าแม่อยากได้ยาแบบไหนดีครับ
แบบไหนก็ได้
มีสมุนไพรจีนกับสมุนไพรไทย
ไทย
ประคบหรือขี้ผึ้งครับ
ประคบ
เย็นหรือร้อนครับแม่
เอ้ยอะไรก็เอามาเถอะ
ให้หมดทุกแบบเลยเหลือแค่อายาหมอง
จอด มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย แล้วแม่มีปวดตรงไหนไหม
อืมก็
ไม่มีจริงดูดิ
ไหนมีอะไรบ้างเนี่ย
อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกบ้าน
เออโอ๊ยเจ็บจังเลยค่ะสงสัยจะกระดูกหักนะคะเนี่ย
งั้นเรียกรถพยาบาลดีไหมครับ
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะรีบแจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดให้เลยนะคะ
ขอด่วนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนะคะ โอ้ยอาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ไม่ยืนได้เลยเหรอคะ ดีขึ้นแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ยาเขาดีจริงๆ
กลับบ้านเถอะ คุณนิติคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณนิติคุณเนี่ยดูมีประโยชน์มากกว่าลูกเขยของดิฉันอีกค่ะ
เออ เออถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเรียกพวกเราได้เลยนะคะถ้าคุณลูกบ้านอยากจะออกกำลังกายกันต่อเนี่ยเอ่อเชิญไปที่ทางฟิตเนสหรือไม่ก็เดินเล่นในสวนได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นผักสดจากแสนสิริแบ็คยาร์ดนะคะที่คุณลูกบ้านเดินผ่านมาเมื่อตะกี้ค่ะปลอดสารพิษเพิ่งเก็บมาสดๆเมื่อตะกี้เลยค่ะ นี่
ขอบคุณนะคะ
ดิฉันให้คุณลูกบ้านเอาไปทำอาหารกันนะคะ
พอดีเลยค่ะเดี๋ยวว่าจะไปทำอาหารแล้วก็เป็นปั่นเป็นน้ำผักให้แม่ทาน
ครับแม่ครับผมว่าเรากลับไปพักผ่อนกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันฉันเริ่มหิวแล้ว
เออ
เออแม่ครับแม่แม่นั่งก่อนนะครับแม่แม่ครับแม่เป็นไรไหมครับ
เป็นไงบ้างคะ แม่คะ นี่แม่ไม่ใช่สาวๆแล้วนะคะ เวลาจะลุกจะเดินอะไรเนี่ยระวังหน่อยสิคะ
ให้เรียกรถพยาบาลมาไหมครับ
ไม่ต้อง หยิบถุงยาฉันมาสิ
ขอตัวสักครู่ครับ
ดูมันสิ ไม่รู้มันคุยกับใคร ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จะไว้ใจมันได้เหรอลูก แม่ว่าลูกไปอยู่กับแม่ดีกว่า แม่ว่าที่นี่มัน
ที่นี่สวยใช่ไหมคะ แถมน่าอยู่มากๆด้วย แม่ว่าไหม แม่ แม่เลิกเป็นห่วงหนูได้แล้วค่ะ สิ่งที่แม่ต้องห่วงเนี่ยคือสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ แล้วก็กินยาให้มันตรงเวลานะคะ แม่จะได้อยู่กับหนูไปนานๆไง
ถ้างั้นแม่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
เช็คโทรศัพท์เจ้าบอสหน่อย ว่าเมื่อคืนตอนห้าทุ่มเนี่ยมันคุยกับใคร
บอสเขาก็อาจจะคุยกับเพื่อนหรือว่าคนที่ทำงานเขาหรือเปล่าคะ
แม่ว่าไม่ใช่หรอก นี่แม่ว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้แน่ๆเลย ไม่อย่างนั้นมันจะลุกลี้ลุกลนออกไปกลางค่ำกลางคืนแบบนั้นหรอ
แม่ บอสเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกค่ะ
ลูกแน่ใจเหรอ เคยเช็คมือถือแฟนบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
เฮ้ย ก็เหมือนลูกป้าข้างบ้านเราอะไว้ใจผัวแล้วสุดท้ายเป็นไงโน่นไปมีเมียใหม่
เออ เออเดี๋ยวผมเปิดเองครับ